วันนี้ครูเคทอยากจะมาแชร์นะขั้นตอนการผลิตเสื้อผ้าของแบรนด์ครูเคทในการทำแบรนด์ของครูเคทเนี่ยครูเคทจะใช้อาศัยวิธีการพูดคุยกับลูกค้า แล้วก็ให้คำปรึกษากับลูกค้าแล้วทุกข้อมูลเนี่ยครูเคทก็จะนำมาเป็น Data ของแบรนด์แล้วทุกข้อมูลที่ครูเคทได้รับจากลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงหรือข้อเสนอแนะต่างๆครูเคทนำมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาแบรนด์ข้อที่หนึ่งครูเคทจะมีแบบที่ครูเคทต้องการ ครูเคทจะเป็นคนคิดเองคนเดียวเลยว่าเสื้อผ้าแบบไหนที่ตอนนี้ลูกค้านั้นต้องการแล้วมีคนมาถาม ข้อที่สองก็จะเป็นขั้นตอนการเลือกเนื้อผ้าครูเคทก็จะเลือกทั้งคุณภาพของเนื้อผ้าต้องเป็นพรีเมียมเท่านั้นแล้วก็เรื่องของสีครูเคทจะดูภาพรวมว่าเนื้อผ้าแต่ละชนิดเนี่ยผลิตสีออกมาเป็นในลักษณะแบบไหนข้อที่สามการขึ้น pattern และตัวอย่างครูเคทก็จะให้ทาง ช่าง pattern ขึ้น pattern แล้วก็ผลิตตัวอย่างให้ครูเคทบางแบบครูเคทก็จะใช้เนื้อผ้าหลายตัวในการขึ้นตัวอย่างไม่ใช่แค่ตัวเดียวเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าแบบไหนมันจะออกมาแล้วดีที่สุด การเลือกเนื้อผ้าที่ครูเคทชอบมากที่สุดไม่ได้ขึ้นอยู่กับความชอบครูเคทอย่างเดียวนะมันจะต้องเป็นสิ่งที่ครูเคทมองเห็นแล้วว่ามันจะช่วยเหลือส่งเสริม silhouette หรือรูปทรงของผู้หญิงโดยเฉพาะลูกค้าครูเคทเนี่ยจะเป็นลูกค้าประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ กว่าเพราะฉะนั้นการที่ครูเคทจะเลือกเนื้อผ้าจะต้องไม่บางเกินไปและจะต้องเป็นผ้าที่มีน้ำหนักที่ดีไม่ใช่ใส่แล้วไม่คืนตัวมาข้อต่อไปก็คือครูเคทยกตัวอย่างนะอย่างกางเกงขากระบอกกลางที่ครูเคททำขึ้นมาโอ้หลายๆคนชอบมากๆก็คือตอนนี้แบบขายเกือบหมดแล้วก็มีคนถามว่าจะมีสีอื่นไหมคะครูเคทก็ทำสีน้ำตาลขึ้นมามันสวยผ้าดีแต่ครูเคทนำมาลองใช้คือใส่ประมาณแบบ สี่ห้ารอบแล้วแล้วก็ให้คุณอันผู้จัดการช่วยใส่ด้วยผลปรากฏว่าครูเคทเศร้ามากๆมันเป็นผ้าที่สวยสีสวยแต่มันไม่คืนตัวครูเคทก็เลยต้องปัดตกใครที่รอกางเกงยีนขากระบอกกลางสีน้ำตาลครูเคทต้องบอกไปก่อนนะคะว่าขอเวลาครูเคทหาผ้าอีกข้อห้าเมื่อสรุปเรื่องเนื้อผ้าเรื่อง pattern ได้ลงตัวก็จะเป็นการสั่งผลิตกระบวนการการทำเสื้อผ้าเนี่ยของแบรนด์ครูเคทเนี่ยมันรายละเอียดเยอะจริงๆบางเนื้อผ้าครูเคทจับแล้วมันดีใส่แล้วมันดีแต่ silhouette มันไม่ได้แต่บางเนื้อผ้า silhouette ได้สีสวยแต่นำมาใช้งานแล้วมันไม่คล่องตัวครูเคทก็อยากจะแชร์เรื่องนี้ให้ทุกคนได้รู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญในการที่เราจะเดินทางแล้วก็เติบโตไปในเส้นทางนี้ด้วยกันครูเคทไม่สามารถทำคนเดียวได้แต่ครูเคทขอบคุณทุกคนจริงๆที่เป็นกระบอกเสียงและเป็นกำลังใจให้ครูเคทอยู่กับครูเคทไปเรื่อยๆนะแล้วครูเคทสัญญาว่าครูเคทจะไม่หยุดพัฒนาและจะนำสิ่งดีๆมอบให้กับทุกคนแน่นอนค่ะขอให้ผู้หญิงทุกคนมีความสุขกับการแต่งตัวค่ะ